ฮัลโหลบอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยืนทำอะไรกันครับเนี่ย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณตำรวจครับ
ยืนทำอะไรครับเนี่ย
คุณตำรวจครับ
ว่าไงครับ
คุณรู้จักวัยรุ่นบำเพ็ญปะครับ
วัยรุ่นอะไรนะ
วัยรุ่นบำเพ็ญนะครับ
ไม่รู้จักครับ เอ็ดบัตรคี
เป็นไงลุงเป็นไง
เฮ้ย
เดี๋ยวเปล่าลุง เหมือนป่ะเหมือนป่ะลุง
เอ็ดบัตรคี
เลยคนเหมือนเลย
ไปโกอิงแมรี่มาแล้ว ใครจะไปกับกู ใครจะไปใครจะขึ้นเรือโกอิงแมรี่ขึ้นมาเลย ใครจะขึ้นเรือโกอิงแมรี่ ไปแล้ว ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยต้องเจอหมัดยางยืดซะแล้วเนี่ยมึงอะฮะ
อ่านน้ำลายยืด ยอ
เจอหมัดยางยืด
สวัสดีลูฟี่
นี่ไม่ใช่ลูฟี่นี่คอฟฟี่เธอจำผิดแล้ว
ลุงมีฮาคิเปล่า
หมัดยางยืด
ยางยืดมั่ว ยืด
หมัดยางยืด
อุ้ยอุ้ยหุยลุงหลับเลยนะ
หมัดยางยืด
เล่นแรงนะเราอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้พูดเลยไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลย present เลย present เลยชื่ออะไร
ตัวนี้ไม่มีชื่ออ่ะพี่มันเป็นตัวกำเนิดวันพีช
เฮ้ย
เอ้ก็ไอตัวที่มันพูดว่าสมบัติอยู่ไหนไง
ใครวะ
ไอพวกที่เหลือก็ไม่ได้ โอ้โหมันรู้จักอีกเหรอ
มึงแต่งเป็นใครเนี่ย
ไม่ไอตัวที่มันถามโรเจอร์ไงพี่
ไอ้ปันกูบอกแล้วว่า
ใช่เลยบัวขาวชัดๆ
Nope ใช่เลยเอ้ยแต่ผมส่งรูปมาใน Discord ทุกคนจะได้จำได้
พูดดีๆเดี๋ยวมันก้านคอนะ
ความสามารถทำอะไรได้บ้าง
ไม่มีเหมือนคนแก่เปิด
ส่งแล้วส่งลง Discord แล้ว
ความสามารถมึงทำอะไรได้บ้าง
ไม่มีครับมีแค่ข้าวหัวเทียบเป็นกระเบิดวันพีชครับ
เป็นอะไรนะ
เป็นตัวกำเนิดวันพีช
เป็นตัวกำเนิดวันพีช
เอ้ยไม่งั้นแชร์คุดก็ไม่ได้เกิดนะเว้ยสันสีด้วย
มึงจะบอกว่ามึงคืออาจารย์โอดา
Nope ใช่ ผมคือเทพเจ้า
โอ้
เอาไปไป
ไปเอาคนต่อไปเดี๋ยวเก็บไปเป็นคะแนนมึงอีกแล้วเหรอ
กูไม่ไหวกับมึงแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไป
เอาคนต่อไปครับคนต่อไป
ไป
ไม่หยอง
ไม่เอาไอ้ซันจีเยอะไปก่อนเลย
ซันจี
เยอะชิบหายเลย
ปรับความประพฤติด้วยเอาไปปรับความประพฤติเลย
โอเคท่ายังไม่ตายนี่เขาเนี่ย
เฮ้ยใครจะ present ก็เข้ามาทีละคนเลยเร็ว
เฮ้ยไปดิไอ้ซันจีเนี่ยไอ้คาบบุหรี่หัวเหลืองอะที่เท้า
น่ะแอดนะเว้ยพี่
ใครนะ
แอด ซันจีที่ไม่ใช้เท้าต่อยใช้มือใช้หมัดต่อย
ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต
ใช่
เข้ามาครับใครจะ present ก็เข้ามา
เห็นไหมน่ะ121ไหนไหมน่ะ
กูไม่ได้ให้มึงมาคุยกันนะเนี่ย
ไอ้ปัน present ซ้ำไหมจะได้สัก2 คะแนน
ไม่ว่าผมเปิดให้ช็อปเปอร์ครับ
เย็นพี่แดมเปิดว่ะคนที่2ว่ะ
เอามา นี่เราแต่งตัวเป็นอะไรครับ
เป็นโซโลกับเอ็กเอ้ยเป็นอะไรนะวันพีชชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยลูฟี่
ลูฟี่กับเอส
หน้าไหนลูฟี่
หมัดไฟอะไรเนี่ย
แล้วมีความสามารถอะไรได้บ้างครับ
ไม่มีแล้วครับหมัดยางยืดอะมีแต่หมัดปืนยางยืดเนี่ยเอา
อุ้ย อุ้ย
มีแต่หมัด
เวนเขาเรียกกระสุนยางยืด
อันนี้มันกระสุนยางพลาสติกไอ้สัตว์กระสุนพลาสติกโอ้ยเหี้ยเลยเสวียงเลย
ความสามารถ
โอเค เอาคนต่อไปคนต่อไป
เอาชัปเปอร์เอาไปดิ
อันนี้เราชื่ออะไรครับ
นี่หยองครับ
แต่งตัวเป็นอะไรครับอันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
ชัปเปอร์ครับ
ชัปเปอร์ มีความแล้วมีความสามารถอะไรบ้างครับ
เป็นมือขวา
เฮ้ยเป็นมือขวาฟี่ทำอะไรได้บ้างอะ
มันทำได้ปรุงยาครับไอ้ตัวเนี้ย
ใครพูดอะไรวะ
ปรุงยา
ไม่ต้องตอบแทนเขา
เดี๋ยวปรุงหน้ามึงอะไม่ใช่ครับ
มีความสามารถทำอะไรได้บ้างนะ
ถอดหมวกครับถอดหมวกความสามารถเขาจะถอดหมวกอ่ะถอดหนึ่ง
อ๋อ
สองสามไป
<laughs>
ครับผม
มีความสามารถถอดหมวก
ใส่กับใส่กับไอ้หยองใส่กับขอร้องครับ
แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ไหมเฮ้ย
นี่ครับเป็นสัตว์แล้ว
อ๋อแปลงอันนี้คือแปลงร่างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมแปลงร่าง
อ๋อ
ผมขอใส่ได้ไหมครับผมสมเพศเหลือเกิน
โอเค
ลงไปข้างล่าง
เปิดที่ใครขับมา
ครับชอบใจ
โอเคเอา
เดี๋ยวฝากติดตามได้ไหมผู้ติดตามช่องได้ไหมครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับผมชอปเปอร์นะครับอย่าลืมเป็นแฟนวันพีซตลอดไปนะครับและดูผมด้วยนะชอปเปอร์ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยช่องกูบินแน่เลยถ้ามึงเอาที เฮ้ยคะแนนน่ะอยู่ที่การ present นะเว้ยจริงๆกูบอกให้เลย
แค่เปิดหมวกกูได้เต็ม
เมื่อกี้นี่อย่าง เอาคนต่อไปคนต่อไป
คนดูชอบใจกู
พี่แค่เปิดผมไหมเนี่ย
คนต่อไปครับคนต่อไป
คนต่อไปคนต่อไป
อยู่ที่ present นะครับ
เฮ้ยแม่งอยู่ที่ present มึงแต่งตัวคล้ายๆกันหมดอะ
ใครอะใครอะ
แชงคูดนะแชงคูดเอาแชงคูด
ไอ้เหี้ยแชงคูดเหมือนว่ะแชงคูดเหมือนว่ะ
แชงอะอยากวางแชงอะอย
ไอ้มีแก๊งกูสองคนนะ
เอาพวกมึงจะประกวดไหมเนี่ย
ไม่งั้นกูประกวดหน้าสิ
ไม่อันนี้มึงออกไปเลย
มึงไปแล้วไอ้มึงไปแล้วไอ้เวร
เอาอันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
ซันจิครับซันจิ
ซันจิ
บ่อยเติมไวเลยดิบ่อย
โอ้โห
มีความ
ปูซะเสียเลย
ความสามารถผม
มีความสามารถอะไรบ้างครับ
หมอสาวครับหมอสาวเก่งมากครับ
ไหนลองทำให้ดูหน่อยครับ
นู่นหัวแดงอ่ะ
นู่นครับนู่น
ไอ้ขอคำคมขอคมก็ได้
นู่น ขอคำคมก็ได้เออ
อ๋อ
ไปพอแล้วไปพอแล้วพี่ไปพอแล้ว
กรรมการไปฟังครับกรรมการไปฟัง
ฟังอ่ะ
พวกเราไปฟังเลยครับ
ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆไม่ต้องตื่นเต้นนะทุกคน
ยังไงครับยังไงครับ
ไปนอนผมปะ
มึง
ไปนอนกับเธอได้ไงไปนอนกับเธอได้ไงเมียเราอยู่ข้างๆเธออะไล่เขาก่อนนี่แล้วเดี๋ยวเราไป
เมียเผลอเจอกัน
เฮ้ยมีอีกว่ามีอีกว่ามีอีกว่า
หัวแตกไม่นับนะเราไม่พาไปเย็บนะเว้ย
มีอีกว่ามีอีกว่า
เดี๋ยวระวังยาเมียเลย
หมดแล้ว
อ่ะหมดแค่นี้ละเอาหมดแล้วโอเคอ่ะสันจิความสามารถมอสาวนะครับ
มันพูดตรงไปมันพูดตรงไปไปได้กับผมเปล่า
ไม่มันอาจจะง่วงไงก็เลยชวนไปนอน
พี่มอส
มันอาจจะง่วงอ่ะคนต่อไปครับคนต่อไป
พี่มอสเป็นอีก
แล้ว
คนต่อไปครับคนต่อไป
มอสมาลองไปใช้เมื่อกี้พี่ยะพูดตรงนี้พี่มอสลองไปใช้
เนี่ยมีการป้องกันว่ะตอนนี้มีการ protect
ใครครับใครเอาแชงคุดผมแดงมา
แชงคุดมาแชงคุดมาเดี๋ยวกูเรียกเรียงตัวเอาก็ได้อ่ะเดี๋ยวกูเรียกเอามาเอาแชงคุดเบอร์แชงคุดเบอร์85มาครับแชงชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกันครับชื่อกัน
ชื่ออะไรนะ
กันครับกัน
กัน
ครับ
อ๋อเป็นแชงคูดใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีความสามารถอะไรบ้างครับ
เต้นครับเต้น
เต้นเอ้ยร้องด้วยได้ไหม
ลองด้วยลองด้วย
เต้นอย่างเดียวก็พอครับ
เอ้ยมันต้องร้องด้วยดิ
ไม่เดี๋ยวตอนแชงคุดมากินเหล้ามันเมามาร้องเพลงแล้วเว้ยเองรู้ป่ะ
แชงคูดร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
มาตรการห้ามทำสิ่งผิดกฎหมายดิ
แอมโซดี
กูไม่ชอบกินไปชิงชังบอกกูกินแล้วเป็นสังกังกูจะไปโรงเรียนกูจะไปโรงเรียนไม่มึงฟัง
ไอ้เหี้ยแชงคุดกูเสียหมดไอ้เหี้ย
เปรี้ยง Yeah, you like it?
พอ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 
ตัวนึงเอ้ยไอ้ซันจิมันพูดไปยังไงพี่ไอ้หัวเหลือง
เฮ้ยไอ119ไอซันจิ119มา present นี่
เฮ้ย
อ่ะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อิงครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเคครับ
ชื่อเค
ครับ
แต่งตัวเป็นซันจิมีความสามารถอะไรบ้างครับ
ถ้ามองครับ
ถ้ามองไหนทำให้ดูหน่อยครับ โอเค ที่ชูชอบ
แชงอีกเบอร์นึงอ่ะ
เฮ้ยแชงคุยคนนึงเบอร์49ครับ เบอร์49ครับ
ยิ้มแล้วแป๊บนึงนะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหมาครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อหมา
ชื่อม้า
ไอ้ทีนี้จะขอเพลง
เฮ้ย ชื่อม้านี่แชงคุดนี่แต่งตัวแชงคุดมีความสามารถอะไรบ้างครับ
ร้องเพลงร้องเพลงบอกเขาไปร้องเพลงร้องเพลงครับร้องเพลงเลย
อ๋อร้องเพลงเหรอ เฮ้ยแชงคุดนี่เก่งร้องเพลงทุกคนเลยนะ อ่ะไหนลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
นี่ต้นฉบับก่อนฟังต้นฉบับก่อน
ชอบกินไปชิงชัง
ไอ้เหี้ยหมาปิดเพลง
ไม่ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงมาชมมา
กูไม่ชอบกินไปชิงชังบอกกูกินแล้วไปสั่งครั้งกูจะไปลงเพลงพวกมึงฟังกูจะไปลงเพลงไม่มึงฟังกูจะไม่ไปในทาง
อันนี้มึงร้องหรือยังเนี่ย
จบเพลง
เพื่อนกูกำลังเปรี้ยง
อ้าวเหรอจบแล้ว
อ่ะ ครับ อ่ะร้องเลย
กูไม่ชอบกินปลาชิงช้างกูจะกินแล้วไปฟังครั้งกูจะไปเพลงให้มึงฟังกูจะไปร้องเพลงให้แม่มึงฟังกูจะมาเป็นนายทางงานกูจะไปเพราะกูเป็นสังคังกูจะกูกลัวกับลัง เปี้ยง
ดีดีถือว่าดีดีอยู่
ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าใช้ได้แต่เมื่อกี้แต่แพ้สัจจิเมื่อกี้เนี่ยอยู่นะ
เปี้ยง
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือใครอีกวะ
โซโลโซโล
โซโลโซโลตัวไหนน่ะไอ้106เหรอ
ไอ้หัวเขียวไอ้หัวเขียว
อ่ะ106โซโลครับ โซโล
โซโล
เอ้ยเอา
โซโล ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเกมครับ
ชื่อเกมมีความสามารถอะไรบ้างครับ
ไม่พูดจริงหมอคนครับ
อะไรนะ
ไม่พูดจริงหมอคนครับ
ไหนลองทำให้ดูหน่อยครับความสามารถ
กูหนีแล้ว
เอาตันจีสวนดิตันจีสวนดิ
เอ้ยใจเย็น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 โซโลใจเย็น โซโลโอ้ย
โดนยัดเยียด
จบยัง
ยังเดี๋ยวกู present บ้างดิ
พรีเซนต์ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวดิใครเป็นคนถามวะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ saball ครับ
แล้ว
ความสามารถพิเศษนะความสามารถพิเศษ
ผมแต่งตัวเป็นเอสบัตรเพลิงครับ
มาแล้วเหรอมนุษย์เพลิง คิดว่าจะผ่านเรือห้าลำไปได้ก็ลองดูแซ่
ครับเอสบัตรเพลิงครับแล้วก็ความสามารถพิเศษครับทำอะไรได้บ้างครับ
ความสามารถพิเศษก็คือ
บัตรเพลิง
บัตรอัคคี บัตรอัคคี บัตรอัคคี
Thank you Thank you
โอ้ลูก
Thank you
กูอยากชอบเลย
Thank you Thank you
กีนังนังกากากีนังพวกเรากากีนังนังกากากีนัง กากีนังนัง